วัสดี่จ้พี่น้องจ้ามูนนี้ืิกินป่าเสียมวนจ้ะพี่น้องค่ะซื้อมาคืนตัวหมู่บ้านเลยก็กินเรไวายหน่อยนิดนึงเนี่ยน้ำจิ้มก็มีรากผักชีพริกสดมะนาวกระเทียมค่ะน้ำปลาน้ำปราผงจูรสน้ำตาล กิมจุ้มกิมจุ้ม,มปลาเซมอนมือจีนฮ่องน,น,น,น้ำอุน่นน้ำต้มสุกรก็เป็นน้ำอุ่นน้ำต้มสุกรทำน้ำจิ้มสูตรนี้ โอ้ฉันน้ำลาล่างเล่นกน้องเลยนี่ตาล่างอันนี <c> ้ <oughs> อันนี้ลูกมนันมิกระเทียมเตีหลายูทีนี้ส่วนผสมค่ะนิตา ลดน้ำปลาฉันกิมซีฟูดฉันใส่น้ำปลาละน,ะะนั่นเด้อค่ะฉันน้ำปลาแมพี่นอโตองปลา,ลาไม้ก็เสียทล่ะ แซ่บจะให้ว่าบอ่ะนี่โอ้ยน้ำกิมซีฟูดใส่น้ำไปแล้วแซ่บโคตรเลยพี่น้องอืมถ้วยน้ำกิมเบเลอร์เลยค,ดดลค่ะพี่น้องตกไปเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เรียบร้อยเสียทีเดียวฟีมือเสียอย่างไ่ต้องเส็ยหลายอันนี้ก็หั่นปลาเนี่ยปลางามๆพี่น้องอุ้ยแต่ทีหั่นชิน้นหน่อยชิ้นใหญ่ดอกพก็กนะหั่นอะไรก็ชิมก่อนจะชิมก่อนพี่น้องมั้งเนี่ยอ,อู้ยเย็ะจังได้ละบาน <laughs> ชิมก่อนชิมก่อนเดี๋ยวถ่ายกินกับน,น้องลิษา เดี ja orn, orn, mm ๋ยวชิม hmm. น mm ี hmm. ่จะชิมก okay, mm ่อนค่ะ hmm. ช mm ิม hmm. ก mm ่อนค่ะบ๊ายบายค่ะพี่น้องเดี่ยไจะกินเป็นให้น้องพันมากกินเป็นมู่มนียดีค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันตอนกินค่ะ